สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FanZone Comment นะครับวันนี้แอดมินเต้ก็จะมีคอมเมนต์เด็ดๆคอมเมนต์โดนๆเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังอีกแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยเป็นคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับที่แสดงความยินดีกับอินโดนีเซียนะครับที่สามารถคว้า2เหรียญนะครับในวันที่2สิงหานี้โดยได้เหรียญทองจากกีฬาแบดมินตันหญิงคู่นะครับแล้วก็ได้อีก1เหรียญทองแดงจากแบดมินตันชายคู่นะครับพร้อมก้าวขึ้นสู่อันดับที่35ในการจัดอันดับโอลิมปิกปี 2020 นะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นอันดับ1ของอาเซียนของภูมิภาคเรานะครับ โดยอินโดนีเซียเนี่ยคว้าไปได้1เหรียญทอง1เหรียญเงินแล้วก็3เหรียญทองแดงนะครับฟิลิปปินส์1เหรียญทองไทยอยู่อันดับ3นะครับ1เหรียญทองแล้วก็มาเลเซียนะครับ1เหรียญทองแดงนะครับก็นี่ก็เป็นอันดับผู้ได้เหรียญของอาเซียนนะครับต้องบอกว่าคอมเมนต์วันนี้เนี่ยเป็นคอมเมนต์ที่ยินดีกับอินโดแล้วก็มีคอมเมนต์ของหลายๆชาติในอาเซียนนะครับที่มาแซวเวียดนามบอกว่า แวงเหงียนคันที่ ประเทศเวียดนามอยู่ไหนอะไรประมาณนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับก็ออกคอมเมนต์แนวเกรียนๆแนวแซวเวียดนามซะเป็นส่วนมากนะครับก็นั่นแหละครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับจะได้หาคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์เด็ดๆแบบนี้เนี่ยมาแปลให้พี่ได้รับชมอีกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โดยความคิดเห็นแรกนะครับจากประเทศอินโดเนาะอินโดบอกว่าแวงเหงียนคันที่ในประเทศเวียดนามก็มีชาวเวียดนามนะครับมาตอบบอกว่าไม่ต้องกังวลเพื่อนทีมฟุตบอลของเวียดนามจะทำให้อินโดขายหน้าครั้งแล้วครั้งเล่าเองโอ้โหมาตอบกลับแบบสุดๆนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปนะครับจากฟิลิปปินส์เนาะฟิลิปปินส์บอกว่าฟิลิปปินส์จะบวกเหรียญทองอีก3เหรียญในวันพรุ่งนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับจากประเทศมาเลเซียนะครับฉันคิดว่าทุกประเทศเกลียดเวียดนามเพราะเวียดนามเขาหยิ่งยโสกับฟุตบอลของประเทศเขาแต่ในกีฬาแข่งขันอื่นๆเนี่ยเขาไม่ชนะเลย แล้วก็ได้มีชาวเวียดนามนะครับมาตอบคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่าก่อนอื่นเลยในนามของแฟนกีฬาตัวจริงของเวียดนามผมขอแสดงความปรารถนาดีให้กับแฟนๆอาเซียนมีสุขภาพแข็งแรงและขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งสำหรับแฟนๆชาวเวียดนามบางคนที่เย้อหยิ่งและเยาะเย้ยทีมของพวกท่าน ผมขอยืนยันว่านี่เป็นเพียงแฟนส่วนน้อยเท่านั้น เราขอโทษสำหรับการพูดเกินจริงและขอให้อาเซียนโชคดีในอนาคตและพวกผมเนี่ยก็รักพวกคุณเหมือนกันความคิดเห็นต่อมานะครับจากอินโดนีเซียเนาะเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยต้องการความช่วยเหลือจากปาร์คฮังโซเท่านั้น <laughs> น่าจะมาแซวนะครับความคิดเห็นต่อมานะครับจากประเทศสิงคโปร์เนาะเขาบอกว่าอาเซียนที่ยิ่งใหญ่สามารถคว้าเหรียญทองได้ตั้ง4เหรียญในสภาวะที่โคโรนาไวรัสเช่นนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับจากชาวมาเลเซียเนาะเขาบอกว่าเวียดนามอยู่ไหนจากมาเลเซีย แล้วก็มีชาวเวียดนามมาตอบนะครับบอกว่าฟุตบอลของคุณล้มเหลวใช่ไหมถึงมาทำแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับจากชาวเวียดนามเนาะเขาบอกว่าประเทศของฉันเนี่ยไม่มีเหรียญทองน่าสงสารจัง ความคิดเห็นต่อมานะครับจากประเทศสิงคโปร์นะครับขอให้โชคดีกับประเทศอาเซียนที่ยังคงต่อสู้ในกีฬาโอลิมปิกต่อไป ความคิดเห็นต่อมานะครับจากเมียนมาบอกว่า เมียนมารอบนี้ต้องทิ้งมันไปด้วยสภาวะในประเทศ ความคิดเห็นต่อมานะครับจากประเทศเวียดนามเขาบอกว่าพวกอินโดได้เหรียญรางวัลและพวกเขาก็เริ่มหยิ่งผยองเหมือนกับที่เขาแซวฟุตบอลของประเทศฉัน ความคิดเห็นต่อมานะครับจากประเทศมาเลเซียนะครับเขาบอกว่าฉันเห็นทุกประเทศในอาเซียนเนี่ยรังแกและเกลียดชังเวียดนามที่นี่เพราะเวียดนามหยิ่งเกินไปเมื่อพูดถึงการชนะฟุตบอลนี่คือสาเหตุที่ทุกประเทศในอาเซียนเกลียดคุณแล้วก็มีชาวเวียดนามนะครับมาตอบกับคอมเมนต์นะฮะบอกว่าฉันขอโทษถ้าคุณทุกคนรู้สึกรำคาญเนื่องจากมีเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะหรือว่าเด็กเกรียนเนี่ยจากเวียดนามโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยฉันก็มีความสุขทุกครั้งที่ชาวอาเซียนได้รับเหรียญรางวัล แล้วก็มีชาวมาเลเซียนะครับมาตอบกลับบอกว่าแฟนบอลเวียดนามส่วนใหญ่เนี่ยชอบมาเยาะเย้ยแล้วก็เย้อหยิ่งหลังจากมาเลเซียเนี่ยแพ้เวียดนามในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนี่แหละเป็นสาเหตุที่ฉันเนี่ยต้องมาเกลียดคุณที่ตรงนี้ แล้วก็มีข้อความต่อมานะครับเราเป็นอาเซียนต้องสามัคคีกันไว้อย่าแยกแยะเพื่อนอาเซียนเด็ดขาดเราต้องสนับสนุนเราต้องพิสูจน์ให้โลกรู้ว่าอาเซียนทำได้ คุณพูดดีจังพี่ชาย และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับจากประเทศไทยเนาะบอกว่าว้าวชาวอินโดนีเซียที่สุดของอาเซียนจากประเทศไทย แล้วก็มีชาวอินโดนะครับมาตอบกลับบอกว่าขอบคุณไทยแลนด์เรายังเป็นเพื่อนคุณฟุตบอลคุณเนี่ยยังเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนโอ้โหอินโดนี่เป็นมหามิตรของเราจริงๆเลยนะฮะขอบคุณนะครับก็นี่แหละครับเป็นความคิดเห็นของชาวอาเซียนเนี่ยที่เป็นความคิดเห็นรวมๆเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละที่มาแซวเวียดนามและแสดงความยินดีให้กับอินโดนะครับก็ต้องบอกว่า เราเป็นอาเซียนก็อย่างที่บอกแหละผมก็ให้กำลังใจทุกทีมนะครับก็มีกันบ้างมีเกรียนบ้างมีแซวบ้างก็ไม่เป็นไรเป็นสีสันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับก็จะได้หาคำแปลแล้วก็แบบนี้เนี่ยมาลงให้เรื่อยๆนะครับก็จะมีทั้งมวยฟุตบอลแล้วก็กีฬาต่างๆหรือว่าเรื่องต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับแล้วเจอกันนะ